Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Christmas Dad, Dad. Merry Christmas. Why mm. is it so bright in here? What's so bright? Not so bright. <laughs> huh? Time to open the present. Huh? Time to what? Open. <sighs> open. What? Open. Presents. What purses? Wow. You can. Well, can oh, you're more than one. It's cold. <laughs> mm. Huh? It's cold from me. I'm man. Oh, yeah, cold I like this. Cold, right? How cold? How bad? <one> h ึว่าโอเปนุของแพของออดีเคเจอดิยั่ววะเอาเก่าออกมาลุมหมออกมาฟอพูดออร่าฟลอร์มาเบงนุของควันได้ไหยัง อี่างของควันะเปิดตรงนี้ What is it What is it Computer Yay Computer โอ้ยเม่นห็นวะฮะเจ้ามาบึงนี้เอออัพไซดาวเลยเออโอ้รับชอบใครซื่อให้เนาะของควัญอันนี้

Christmas. Oh. what is this? I think I remember what it was. Yeah. Who's this? Oh It is! Oh, oh. remember this one? You got it for me or something? Yeah. Yeah. i okay. that. What is this already? Let me see. A skateboard. Oh skateboard. Skateboard. Hoa hát bí vỡ oak. Mia hực đi ola. Hả, thắng kia tay hôm nay. hôm nay. Hả, thắng kia hôm nay. Hả, thắng kia tay hôm nay. Hả, thắng kia tay hôm nay. Em thắng kia tay hôm nay. Hả, thắng kia tay hôm nay. Hả, thắng kia

Wow. <laughs> hmm? Oh! my god! A sniper rifle. Thanks, oh. Dad. Oh ho. Oh, pin pin pin. Oh. Have you Uh Okay. เอาเก่าออกได้แม่เนาะเอาเออกเลยวันี่เอาดีได้ยังไงออดี้ใส่อะไรเจดีเใส่หมวกคือของดีมาจะเอ้าวของอะไรี่ใส่ขอดี้ได้คาก็มเอีากเ็มเ เอาคล้ายๆแล้วคล้ายพุ่นของเจอรี่ยังไงอ่ะนี่ตัวไว้วันเลยเหรอ This one. น้อน่าต้องวันไอ้บอลลูมอ๋อๆ I'm gonna open this and then I'm o n n a rip it. I'm gonna open this and shoot you. อ๋อหมวกเหี้ยอ่ะมีซื้อยังไง I'm g o n t a give it to Audie 'cause l l y really don't like it. I'm too old. I'm gonna oil, okay? mình nhắn là... À. À, đi là. Give <laughs> <laughs> À đây sai này anh À phải ăn con. Ăn <laughs> con nó không phải. oh Đi go. Áo khà đây đi được. โอ้ของมามีมามีเอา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 ถือฮะถือละถือละเดี๋ยวีวเยเอามามีอันมามได้นะโอ้ Thank you Thank you มามี One shot Two shot I'm Snake i n s n e y โอ้จะขายออกขึ้ไหมลูกใครนั้นน่ะดอกไม้นี่นีนี่นี่แยักเส้นหงสิบ้า

เีูรักาแบกไม่ใช่ปะออ p u t headset and a mouse thank you mummy ัอะไร All right I'm gonna go clean I'm gonna clean go get the bag look get bag ดูสภาพน่อืม เอาคือเกะนั้นอ่าจมามีมามีเลเตอร์ของมามีเลเตอร์เลเตอร์ะใยส่ในน้อยของเดดี้ใช่กับในนอยผู้ใดไข่เดดี้ละสิเอนไปใส่ไหมลูกไปใส่ไหมผูน้าลูกไปใส่ไหม โอ้บวส่วนนั่นเองเลยนะส่วนจะถอยนะคนหน่อยนี่ ก็ไปเอามีดมาไข่ตัวไข่ไวได้ไขชึนหอกไห่ไ้ชอกในผมยาวผมยาบังหอกบังผมไว้เดี๋ยวเร็วไขกล้องก่อนเอาไป่งเนี่กล้องไปให้ออคุณีเฮลมี้ยโอเคขอไรโมมเฮ้ยบอบอมีดมาไข่เว้ย เค่อเโอเคไปดไขนี่ก่อนนี่ไขก่อนไขก่อนไอ้ชวยอยู่โปรเกมซอมของ mm hmm. ของขวัญเมียซื้อให้มันอย่างน้อี่เนาะว้าว <laughs> <maybe> not. มักไปหันติงเขง oh. Oh าใเด้อมัก <God. S 1> ไปจะหันติงเ <a baby S 1> มียเลยซื้อ อันนี้ห really, hey. <Mommy, hi. S 1> ้เลยดิเฮียนเสืน่ยไ้นออ้นอหหหหนอหนอหน o ห m อหนอหนอหอหนอหอหนอหนอนอนาหนอนนอหนอหออหนนอ ช่องหนึ่งปูเอาพิจิตรมันคือมีนบักรายอันเอาจะฝืนด้วยจะฝืนด้วยมย์ไทยคงไม่เลีว You see the picture You see the picture